นี่กล่องอะไร
จะไปไหนอะ
ไปหาแม่
ดูดิ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วอะ
ซอนว่าลูกมันก็คงคิดถึงมันเหมือนกันแหละ
อย่าลืมอย่าลืม
แล้วแม่จะกลับมาอีกไหมอะ
อย่าลืมคนเคยรักกัน
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะแต่พี่คงเราไปไม่ได้อะก็เรากำลังจะมีงานประกวดดนตรีพอดี10 วงที่ได้ผลโหวตมากที่สุดจะได้เข้ารอบประกวดรอบสุดท้าย
เฮ้ยประกาศแล้ว
เฮ้ย พวกเราเข้ารอบ10 ทีมสุดท้าย
ขออนุญาตเล่นเพลงใหม่ให้ทุกคนฟังนะครับ
เพลงเขาไปก๊อปเขามา หน้าไม่อายว่ะ
เดี๋ยวพื้นที่ตรงเนี้ยแต่ละเดือนเราก็สามารถจัดเป็นเหมือน feel แบบตลาดนัดที่เป็นท้องถิ่นมาลงบ้าง เริ่มได้เลย ซอน
ทำไมพักนี้ไม่เห็นแวะไปที่ร้านบ้างเลยอะ
โหก็งานพี่อย่างยุ่งเลยอะ ไม่มีเวลาปลีกตัวไปไหนได้เลยแล้วที่ร้านเป็นไงบ้าง
คนก็เรื่อยๆเหมือนเดิมอะ แต่ซอนมีเรื่องจะมาอัปเดต
เรื่องอะไรเนี่ยฮะยิ้มจนหน้าบานเลยฮะ
ก็ตอนเนี้ยร้านเราได้เงินจาก funding ล้านกว่าแล้วนะพี่
ฮะ ล้านกว่าเลยเหรอ มาจากไหนอะ
มันมีคนนึงอะบริจาคเข้ามาตั้ง500,000เนี่ย
เขาโอนผิดหรือเปล่าเงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ก็ดีเราไม่ใช่หรอ
แต่ว่าถ้ามันเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาเรางานเข้าเลยนะ
พี่ขวัญคิดมากไปเปล่า เขาอาจจะเป็นเศรษฐีเชียงใหม่ที่รักในดนตรีมากๆก็เลยอยาก support เราก็ได้
นั่นก็เป็นไปได้ แต่ยังไงพี่ขอเช็คดูก่อนแล้วกันเพื่อความแน่ใจ
ก็เคยคิดไว้ ความหมายของชีวิตคือเส้นชัย มุ่งมั่นเดินไป ถึงแม้เดียวดายไม่เคยจะสน เชื่อในตัวเอง ใครขวางใครปรามไม่ฟังสักคน ไกลเพียงใด ต้องไปให้ถึง จนมาได้รู้ สิ่งสำคัญไม่ใช่เส้นชัย แต่คือเส้นทางและความสัมพันธ์บนเส้นทางนั้น เก็บประสบการณ์เรียนรู้ทดลองจะล้มก็ช่างมัน ในวันหนึ่ง คงได้รู้ อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลยผิดถูกจะได้รู้ได้พิสูจน์ว่าความจริงเราทำได้แค่ไหน ก็ว่ากันไป เพราะชีวิตเรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย
เพลงก็ไปก๊อปเขามา หน้าไม่อายว่ะ
เรามีเรื่องจะคุยด้วย ฉันเช็คอีเมลทั้งหมดแล้วนะ account ทุก account ในเว็บหาทุนเป็น account เดียวกันหมด แล้วมันก็เป็นชื่อนาย นายได้บอกเรื่องนี้กับซอนหรือเปล่า
ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องเงินก้อนนี้
ทำไมจะรู้ไม่ได้
มันเป็นเงินประกันพ่อแหละ แต่ว่า ตอนแรกอะ พี่ก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินเนี้ยไปเรียนต่อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตอนแรกพี่ตั้งใจแบบนั้น แต่ตอนเนี้ย พี่ตั้งใจจะเอาเงินนั้นมาทำร้านต่อนะ
ซอนเชื่อพี่ได้เหรอ กี่ครั้งแล้วที่พี่อยากจะไปจากที่นี่อ่ะ ถ้าอยากให้เชื่อ ก็รักษาร้านไว้ให้ได้ดิ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ธนิตจากวง Fidelity ครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มีโอกาสได้ไป produce งานให้กับศิลปินระดับเอเชียมาครับ
ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เห็นความแตกต่างระหว่างการทำงานของศิลปินในระดับ international กับศิลปินในบ้านเราเนี่ยว่า มันมีความแตกต่างกันมากพอดูเลยครับ
ถ้ารับย้อนกลับไปประมาณสัก 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักวง Fidelity โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในการฟังเพลงแจ๊สนะครับ เห็นว่าตอนนี้วงกำลังมีเพลงใหม่ ฉลองครบรอบ 30 ปีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ก็เพลงของ Fidelity ตอนนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
ที่มันมีความคล้ายกับเพลงที่ส่งประกวดในงาน New Spice New Disc ของค่าย Spicy Disc นี่แหละครับ ได้ลองฟังหรือยัง
อันนี้ได้ฟังแล้วครับ ก็มีความคล้ายกันพอสมควรครับ
มันพอจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะว่าโน้ตดนตรีมันก็มีอยู่แค่ 12 เสียงเท่านั้น มันอาจจะวนไปวนมาแล้วก็บังเอิญคล้ายกันก็ได้
สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมก็ต้องการคำอธิบายจากฝั่งนู้นเหมือนกันครับ
มันพอจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะว่า
เราต้องออกไปอธิบายให้เขาเข้าใจนะ
แค่ 12
ว่าเราไม่ได้ขโมยอ่ะ
พอเลย ยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดอะ
ผมก็ต้องการคำอธิบายจากฝั่งนู้นเหมือนกันครับ
อย่างนี้เพลงที่เราส่งไป Spicy Disc ก็ ทำไมมาช้าจังอะ
มาได้ไงเนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วว่าซอนต้องมาที่นี่อะ พี่ขอพูดอะไรได้ปะ
ก็ได้
ออโต้มันคงตั้งใจเอาเงินไปเมืองนอกจริงๆนั่นแหละ แต่ซอนคิดว่า มันเอาเงินที่ไหนมาจ่ายตอนที่พวกเราไป bar hop ที่กรุงเทพอะ แล้วก็ ตอนที่ปรับปรุงร้านอีกอะ
ใช้เงินของพ่อเหรอ
พี่ว่านะ ถ้าลองไปถามไอ้ออโต้มันตอนเนี้ย มันอยากจะไปเมืองนอก หรือว่ามันอยากจะรักษาร้านเอาไว้อะ คำตอบมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะ ไม่งั้นมันคงไม่เอาเงินไปลงในแอป crowdfunding หรอกว่าไหม
มาทำอะไรเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
แล้วนี่คนอื่นไปไหนหมดอะ
กลับกันหมดแล้วแหละ เราแค่นั่งเขียนเพลงต่ออีกนิดหน่อยอะ แต่จริงๆก็ว่าจะกลับแล้วเหมือนกัน
แล้วจะกลับยังไง
เดินแหละ อากาศเย็นดี
งั้น เราขอเดินไปด้วยนะ ฉันขอโทษนะที่เข้าไปยุ่งเรื่องครอบครัวนาย
แล้วทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่ครับบอล
ก็บอกไปแล้วไงว่าต้องกลับมาทำงาน
เข้าใจแล้วล่ะ
เรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย